หลักสูตรระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เส้นทางแห่งการเปลี่ยนผ่านและการเติบโตช่วงวัยมัธยมศึกษาตอนต้น อายุ สิบสองถึงสิบห้า ปี คือช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญที่สุดช่วงหนึ่งของชีวิตเด็ก เป็นวัยที่เริ่มตั้งคำถามกับโลก พัฒนาตัวตนและค้นหาทิศทางของตนเอง หลักสูตรมัธยมต้นจึงไม่ใช่แค่การป้อนความรู้ แต่คือการวางฐานคิดพฤติกรรมและทักษะที่พาเยาวชนไปสู่การเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพในอนาคต เป้าหมายหลักของหลักสูตรมัธยมต้นพัฒนาความรู้ขั้นพื้นฐานให้ลึกซึ้งขึ้น เช่น วิทยาศาสตร์ในระดับที่ซับซ้อนขึ้น คณิตศาสตร์ที่เน้นตรรกะและการใช้ภาษาอย่างมีประสิทธิภาพส่งเสริมการคิดวิเคราะห์และเรียนรู้เชิงบูรณาการเด็กควรเริ่มคิดอย่างเป็นระบบ ตั้งคำถามสืบค้นข้อมูลและแยกแยะความจริงจากความเห็นได้พัฒนาอัตลักษณ์และทักษะชีวิตช่วยให้เด็กค้นพบตัวเอง กล้าแสดงออกรู้จักตัดสินใจและรู้เท่าทันสื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเลือกเส้นทางในมัธยมปลายทั้งในสายวิทย์คณิต สายศิลป์ภาษาหรือสายอาชีพรายวิชาหลักในระดับมัธยมต้นกลุ่มสาระการเรียนรู้หลัก แปด กลุ่มภาษาไทยคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมสุขศึกษาและพลศึกษาศิลปะ ทัศนศิลป์ดนตรีนาฏศิลป์ การงานอาชีพและเทคโนโลยีภาษาต่างประเทศ เช่น ภาษาอังกฤษหรือภาษาที่ สาม วิชาเพิ่มเติม กิจกรรมเสริม coding Design Thinking โครงงานบูรณาการ การเรียนรู้จากปัญหา พี บี แอล กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนลูกเสือเนตรนารี ชมรมกิจกรรมการแนะแนวและการวางแผนอาชีพ หลักการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมเน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง Learner Center Approach ให้เด็กมีบทบาทในการออกแบบการเรียนรู้ด้วยตัวเองกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์และการตั้งคำถามเด็กวัยนี้เริ่มอยากรู้อยากเห็นและมีมุมมองเฉพาะตนบูรณาการข้ามวิชา Interdisciplinary Learning เช่นโครงงานวิทยาศาสตร์ที่เชื่อมโยงกับสังคมและภาษาส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ EdTech เช่นการใช้ iPad คอมพิวเตอร์หรือการเขียนโค้ด ทักษะสำคัญที่ควรพัฒนาการคิดเชิงวิเคราะห์ Critical Thinking การสื่อสารและการทำงานเป็นทีม Collaboration ความเข้าใจตนเองและผู้อื่น Self-Awareness and Empathy การจัดการอารมณ์ในช่วงวัยรุ่นทักษะดิจิทัล และการใช้ข้อมูลอย่างมีวิจารณญาณ สรุปมัธยมศึกษาตอนต้นคือช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านจากวัยเด็กไปสู่วัยรุ่น เป็นช่วงที่เปราะบางและทรงพลังในเวลาเดียวกัน หากหลักสูตรถูกออกแบบให้เข้าใจและตอบสนองต่อวัยของเขา เด็กเหล่านี้จะเติบโตเป็นคนรุ่นใหม่ที่มั่นคง มีจิตสำนึกและพร้อมรับมือกับความท้าทายในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เด็กมัธยมต้นไม่ใช่แค่ต้องการคำตอบ แต่เขาเริ่มต้องการโอกาสในการตั้งคำถามของตัวเอง